สวัสดีครับ สวัสดีครับพงษ์จรักงิ้วนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงคลองเตยนะครับห้าแยกคลองเตยนะครับ มาถึงศาลเจ้าพ่อเจ้าเพชรเล็งเก่งเจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับ ค่ำคืนนี้เจ้าพ่อมังกรเขียวมีงิ้ว3 วัน 3 คืนตั้งแต่เมื่อคืนนี้วันแรกนะครับ เมื่อคืนผมติดภารกิจที่โรงแรมมนเทียนนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสมาถ่ายงิ้วให้นะครับ วันนี้เรามาชมงิ้วกันนะครับ เรามาชมงิ้วกัน ตอนนี้ผมอยู่ศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวห้าแยกคลองเตยนะครับห้าแยกคลองเตย วันนี้สั่งหงเสียงด้วยเหรอ ทุกวันเลยเหรอ อันนี้คือ อันนี้ที่โกงนะครับ เทวดาฟ้าดินนะครับ ตอนนี้ เราก็มาถึง ศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวแล้วนะครับ ที่นี่จะมีงิ้วบ่อยมากนะครับศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวมีคนบนแล้วเขาถูกกันเยอะนะครับเขามาแก้บนกันบ้างอะไรบ้างนะงิ้วบนบ้างอะไรบ้าง ใครที่อยู่ห้าแยกคลองเตยนะใกล้คลองเตยนะครับห้าแยกคลองเตยมาดูงิ้วได้นะครับ3 วัน 3 คืน ค่ำคืนนี้คืนที่2แล้วนะครับ คืนที่2เจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับ ตรงแยกเจ้าพ่อมังกรเขียว อ๋อตอนนี้เขามีเปรียบตัวด้วยเหรอ แต่ก็เข้าไปชมกันได้นะครับ เข้าไปชมกันได้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กับเจ้าพ่อมังกรเขียวด้วยนะครับ เรามาดูชมงิ้วกัน เราจะพาไปชมด้านในกันนะครับ ชมด้านใน สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง ศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับ แชร์เหลงเอียนะครับ ห้าแยกคลองเตย ค่ำคืนนี้มีงิ้วคืนที่2แล้วนะครับ คืนที่2ก็จะมีสั่งหงเสียงทุกวันนะครับ มีสั่งหงเสียงทุกวัน ค่ำคืนนี้ได้ข่าวว่าเล่นเรื่องฮังบุ้งอ่วงโหนะครับฮังบุ้งอ่วงโห ก็สถานที่ห้าแยกคลองเตยทางคณะกรรมการจะให้ออกลงแต่6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นแล้วเลิกประมาณ4 ทุ่มหรือ4 ทุ่มหน่อยๆอาจจะ4 ทุ่มนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ส่งกำลังใจส่งกล่องของขวัญมาเป็นกำลังใจนะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับขอให้มีเงินมีทองนะครับการค้าการงานขอให้ราบรื่นนะครับ ทำการธุรกิจใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ อันนี้ก็ปึงเถากงนะครับปึงเถากง ขอบคุณนะครับที่ส่ง หัวใจแดงๆรัวๆมาให้นะครับศาลเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะครับอยู่ตรงห้าแยกคลองเตยครับ ห้าแยกคลองเตยครับสถานที่ห้าแยกคลองเตยรถเมล์สาย203จอดอยู่หน้าศาลเจ้าพอดีนะครับรถเมล์203หมดเขตที่ห้าแยกคลองเตยพอดี เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้งิ้วจะทำการแสดง6 โมงเย็นนะครับ นี่ครับห้าแยกคลองเตย อ๋อรถ205จะมีรถ205หมดที่นี่นะครับรถ205แล้วตรงข้างหน้าเป็นห้าแยกคลองเตย ห้าแยกคลองเตยฝั่งนู้นก็เป็นตลาดคลองเตยนะครับมีตลาดคลองเตย ที่นี่เหรอครับที่นี่งิ้วจบเขาก็ปิดแล้วครับ เดี๋ยวผมถามให้นะครับถามให้แป๊บหนึ่ง เพราะวันนี้เขาเล่นงิ้วเร็วเลิกเร็วนะครับน่าไม่เกิน4 ทุ่ม4 ทุ่มกว่า เฮีย ที่นี่ปิดกี่โมงอ่ะ เอางิ้วจบแล้วปิดนะครับมาจะรีบมาทำบุญได้เลยครับรีบมาได้เลยครับ ตรงห้าแยกคลองเตยครับอยู่ห้าแยกคลองเตย ก็งิ้วประมาณ4 ทุ่มหรือ4 ทุ่มกว่าๆแล้วครับงิ้วเลิกนะครับงิ้วจบแล้วก็ปิดแล้วก็ ปิดแล้วนะครับ ถ้าจะมาได้เลยครับมาได้เลยครับตอนนี้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กับช่องพงษ์ใจรักงิ้วด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ มีซังฮงเซียงทุกคืนนะครับ แล้วก็ คืนนี้ฮั้งบุ้งอ่วงโหนะครับ ฮั้งบุ้งอ่วงโห เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ห้าแยกคลองเตยนะครับ ห้าแยกคลองเตยก็จะมีนี่ครับ นั่งรถไฟใต้ดินก็มาลงแยกศูนย์สิริกิติ์ครับ มาลงศูนย์สิริกิติ์นะครับ มาลงที่ศูนย์สิริกิติ์แล้วเดินมาตรงห้าแยกคลองเตยได้เลยครับ ถ้าวันไหนมีงิ้วนะครับ จะเล่นถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ปิด แต่ถ้าไม่มีงิ้วนี่ เปิด 6 โมงครึ่งนะครับ ถึง 7 โมงกลางคืนนะครับ ถ้าไม่มีงิ้วนะครับ ถ้ามีงิ้วนี่จะเลิก 4 ทุ่มจนกว่างิ้วจบนะครับ ตอนนี้วันนี้และพรุ่งนี้อีกคืนนึงนะครับ พรุ่งนี้มีงิ้วอีกคืนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอยุติการถ่ายทอดสดสักครู่นะครับ ขอบคุณนะครับที่กด กล่องของขวัญมาเป็นกำลังใจกับทุกๆท่านนะครับ ที่ส่งมานะครับ ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ที่ติดตามชมช่องพงษ์ใจรักงิ้วนะครับ นะครับ